สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตงานก่อสร้าง อุโมงค์ทางลอดที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ แยกวนารมย์นะครับ แล้วก็แยกดงอู่ผึ้งนะครับ การอัปเดตครั้งนี้จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด ห่างจากตอนที่ สิบ อยู่ประมาณ สาม เดือนนะครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับ เอ่อก็จะมีการเท สะพาน ข้ามทางลอดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อก็จะมีการถม สะพานที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นทางขึ้น ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เอ่อ ขณะนี้ก็กำลังปกตกแต่งอะไร แล้วก็มีการปลูกหญ้านะครับ ก็ถือว่า มีความคืบหน้าไปมากนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับก็จะได้ยินข่าวทางสื่อ อื่นอยู่บ้างนะครับ เกี่ยวกับ แยกอุโมงค์ทางลอดทั้งสองจุดนี้ แต่เราไม่ขอ บรรยายนะครับ เรามาติดตามความคืบหน้าให้แฟนคลับ ท่านผู้ชมที่ติดตามได้ดูได้ชมนะครับ อันนี้คือแยก วนารมย์นะครับ ที่เราเห็นก็คือตรงไปจะเป็น ทางไปอำเภอตะการพืชผล อำเภอพิบูลมังสาหาร และก็นั่นแหละครับสิ้นสุดไปที่ช่องเม็ก เอ่อ ชายแดนสปป.ลาวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอ่อเราได้ยินมาว่า โครงการนี้เขาบอกว่าจะให้แล้วเสร็จ ปีหน้านะครับ ประมาณเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าในความรู้สึกของแอดมินก็คือว่า เสร็จเร็วดีที่สุดนะครับ แต่อันนี้เรื่องเทคนิคอะไรเนี่ยก็ไม่ขอลงความเห็นนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้ที่เขารับจ้างนะครับ ช้าเร็วเราก็แค่เป็นท่านผู้ชมนะครับ คือถ่ายทอดให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ แล้วเราก็จะย้อนคืนนะครับไปถ่าย จุดดงอู่ผึ้งให้ท่านผู้ชม ได้ชมอีกจุดหนึ่งนะครับขณะนี้เรายูเทิร์นจะไปถ่าย ขาไปนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะย้อนแสงนะครับ เอออาจจะถ่ายได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเราจะยูเทิร์นกลับ ช่วงที่เราถ่ายทำอยู่ขณะนี้นะครับก็เกือบบ่ายสามโมงนะครับ เออมันอาจจะย้อนแสงสักหน่อยเพราะว่าเรา ถ่ายขาทางขาเข้าที่เราเริ่มต้นมาจาก ด่านช่องเม็กหรืออำเภอ ตะการพืชผล หรืออำเภอพิบูลมังสาหาร เป็นอำเภอ ของจังหวัดอุบลนะครับ เอออาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับจุดนี้ ที่เราเห็นไกลๆนะครับก็สะพานก็มีการเท เป็นพื้นสะพานข้ามอุโมงค์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คิดว่าไม่นานนะครับก็คงจะเป็นตามที่ เราได้ยินข้อมูลมานะครับก็บอกว่า ประมาณเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อุโมงค์ทางลอดสองจุดนี้ก็คงจะได้ใช้กัน จุดก่อสร้างที่เป็นรั้ว ปิดกั้นเราเคยถ่ายทำมา ช่วงหลังๆนะครับก็จะมีการปิด ไม่ให้ รถลาอะไรที่ วิ่งผ่านได้เห็นจุดก่อสร้างนะครับขณะนี้ ถือว่าเขาเรียกว่าใกล้ความจริง นะครับเขาก็ได้เปิดให้ รถผ่านไปมาหรือท่านผู้ชม ได้เห็นได้ชมแล้วนะครับ คือที่เราเห็นโล่งๆตรงตรงไกลๆก็เป็นพื้นสะพาน ข้ามอุโมงค์ไปแล้วนะครับ คือแยกวนารมนะครับตรงนี้ เออตรงไปก็จะเป็นทางหมายเลขสองหนึ่งสอง อ่าที่มุ่งหน้าไปสู่ ในตัวเมืองนะครับ ทีนี้เราก็จะยูเทิร์น ไปตามทางบายพาส หรือทางวงแหวนของตัวจังหวัดนะครับ อ่าที่เราเห็น ก็รู้สึกว่าสะอาดตานะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เราก็ถ่ายทำอยู่ที่แยกวนารมนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆก็คือสะพานข้ามอุโมงค์ ซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราเห็นไกลๆ ผู้รับจ้างกำลังติดป้าย ป้ายเตือนนะครับ ที่เราเห็น ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับพี่น้องประชาชน จะได้ใช้ทางที่ ที่สะดวกสบายคือจุดจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุด ชั่วโมงเร่งด่วนก็จะติดกันเป็น สองสาม ชั่วโมงนะครับ อ่าก็ ก็คงจะเสร็จตามกำหนดการที่ ตามที่มีข้อมูลมานะครับ ขณะนี้เราก็กำลังจะไปจุดที่สองนะครับอุโมงค์ทางลอด ดงอู่ผึ้งนะครับ ซึ่งเป็น อุโมงค์ทางลอดที่เป็นสะพานข้ามอุโมงค์ ตามทางหลวง หมายเลขสองสามนะครับคือถนนแจ้งสนิท ที่มาจากยโสธรและก็วิ่งเข้าไปในตัว เมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็ เป็นจุดเชื่อมระหว่าง ทางเลี่ยงเมือง นะครับ อันนี้คือจุดดงอู่ผึ้ง ที่เราถ่ายทำอาจจะย้อนแสงนะครับ ว่าเป็นช่วงบ่ายพอดี ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ งานก็ไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับ ก็มีการเปิด รั้วล้อม โครงการให้เรา ได้เห็นกันนะครับว่าโครงการก่อสร้างไปถึงไหนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลก็คล้ายๆกับจุด แรกที่เรามาก็คือจุด วนาแยกวน วนวนารมนะครับก็คือเห็นสะพานที่เขาเท ข้าม อุโมงค์แล้วนะครับเพราะว่าอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ ไปตามทางเลี่ยงเมืองนะครับ ขณะนี้ ซ้ายมือก็จะเข้าในตัวเมืองขวามือก็มาจากจังหวัดยโสธรนะครับที่เราเห็น มีการเทเรียบร้อยแล้วก็มีการตกแต่ง ทาง ทางที่จะเข้าไปในตัว เมืองนะครับ เราจะ เลี้ยวรถ นะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆก็คือ เป็นอุโมงค์บนทาง เลี่ยงเมืองนะครับคือทางวงแหวน ของจังหวัดอุบลนะครับเส้นนี้ การก่อสร้างนะครับก็คง ก็คงเหมือนกับจุดแรกนะครับคือแยกวนารมที่เราเห็นก็คือ เป็นอุโมงค์ทางรอดแล้วก็มีสะพานข้ามอุโมงค์นะครับซ้ายมือก็มาจาก ทางหลวงหมายเลขสองสามคือถนนแจ้งสนิทจากยโสธรนะครับ จุดนี้เราไม่ขอลงนะครับ เออเราขอพูดผ่านๆก็แล้วกัน เพราะว่าสภาพการก่อสร้างก็เหมือนกันเลยนะครับ เออ ข้างๆทางลง ทางข้ามอุโมงค์ก็จะมีกับ มีกำลังปรับภูมิทัศน์นะครับ ขณะนี้เราก็ขับรถมา จากออก จากตัวเมือง อุบลนะครับ ไปทางหลวงหมายเลขสองสามที่จะมุ่งหน้าไปทางยโสธรแล้วก็จะมายูเทิร์นกลับนะครับ ขณะนี้เรายูเทิร์นกลับนะครับ จะเข้าในตัว ตัวเมืองนะครับ เราขอย้อนอีกทิศนิดหนึ่งนะครับ ซ้ายมือ ไปตามทาง เลี่ยงเมืองหรือวงแหวนนะครับ อันนี้คือตรง ไปก็จะเข้าในตัวเมือง ตามทางหลวงหมายเลขสองสามจากยโสธรเข้าไปในตัวเมืองนะครับ อันนี้คือสะพาน เขาเทเรียบร้อยตกแต่งภูมิทัศน์ด้วยหญ้า แล้วนะครับ ก็ถือว่า มีความคืบหน้าไปมากนะครับ ที่เรามาเห็นตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่าง เออถือว่าเสร็จสมบูรณ์ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้ว อันนี้ทางเส้นนี้ก็จะย้อนกลับไป สู่จุด แยกวนารมนะครับ แต่ที่เราถ่ายทำมาก็ถือว่า ครบเป็นวงแหวน สมบูรณ์แบบพอดีนะครับ ข้างหน้าตรงไปก็จะเป็น สถานี ขนส่ง รถโดยสารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อันนี้โดยสรุปนะครับ อันนี้ความคืบหน้าตอนที่ ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณสามเดือน หรือร้อยกว่าวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ